ท่านผู้ชมครับรายการเก่งยกกำลังสามรายการสถานีทุนมนุษย์นะครับพาทุกท่านมาสัมผัสกับบรรยากาศที่ถือว่าเป็นเรื่องของการเสริมสร้างเยาวชนสังคมไทยของเรานะครับวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติครับความงดงามเช่นนี้เนี่ยนะครับสังเกตดูได้จากเยาวชนที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับทั้งน้องไข่มุกนะฮะทั้งพี่จีโน่เองนะครับมีบทบาทสำคัญที่ถือว่าเป็นเยาวชนที่ถือเป็นต้นแบบนะครับสำคัญยิ่งฮะการรักษาความรัก ความสมัครสมานสามัคคีนั้นเนี่ยเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งสำหรับสังคมของไทยเรานะครับวันนี้บรรยากาศสบายๆง่ายๆนะครับถือว่าเกิดขึ้นได้ในกทมครับบริเวณนี้เป็นสถานที่ที่ถือว่าสามสิบกว่าปีฮะในประวัติศาสตร์ของความเป็นทะเลซึ่งถือว่าเป็นทะเลน้ำจืดนะครับการเสริมสร้างความรักความสมัครสมานสามัคคีนะสำหรับหมู่เยาวชนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับสำคัญยิ่งครับอย่าลืมนะฮะว่าการที่เราจะผลึกกำลังเพื่อผลักดันเยาวชนเหล่านี้ให้เกิดความรักต่อกันและกันได้นี่นะครับอย่างน้อยอย่าลืมนะครับว่าการเสริมสร้างเกี่ยวกับเรื่องของทุนทางวัฒนธรรมเนี่ย การดำเนินการว่าเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจะบอกถึงเรื่องของการสร้างภาคีเครือข่ายการเชื่อมต่อเรื่องของความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับจิตอาสาเลยเป็นเรื่องใหญ่อีกส่วนหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งฮะที่คนไทยยังขาดอยู่โดยเฉพาะเรื่องเยาวชนก็คือเรื่องของวัฒนธรรมคนไทยเรามีเรื่องของการยิ้มแย้มแจ่มใสความมีไมตรีการอ่อนน้อมถ่อมตนสุดท้ายคือเรื่องการยกมือไหว้ครับ ลองใช้ภาษาไทยของเรานะครับเป็นตัวผ่องถ่ายไปสู่อาเซียนไม่ใช่เฉพาะภาษาอังกฤษอย่างเดียวครับแล้วนะครับดูนะฮะบรรยากาศเช่นนี้เนี่ยนะครับเป็นการเสริมสร้างทุนมนุษย์ซึ่งถือว่าเป็นทุนเยาวชนสังคมนะครับ น้องจีโน่นั้นเป็นบุคลากรคนหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นต้นแบบที่มีความสำคัญของสังคมส่วนหนึ่งนะครับเห็นตัวเล็กๆเช่นนี้นะครับใจใหญ่ฮะท่านผู้ชมครับความงดงามเช่นนี้อยากให้ทุกท่านนะครับพาบุตรหลานมาเที่ยวนะครับทุกวินาทีครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันนี้นะฮะวันพ่อแห่งชาติวันแม่แห่งชาติหรือวันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพยายามเสริมสร้างความรักที่มีต่อกันและกันของครอบครัวทุกวินาทีครับสิ่งงดงามเช่นนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเรามีรากฐานของเยาวชนสังคมของไทยเราเนี่ยเมื่อนั้นครับคนไทยไม่เคยด้อยกว่าใครแล้วในโลกนี้นะครับประชาคมพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยเรากำลังพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีด้วย จำได้ว่าคำขวัญแห่งชาติสำหรับ คำขวัญวันเด็กปีนี้ก็ยังพูดถึงเรื่องของการใส่ใจเรื่องเทคโนโลยีท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับเป็นเรื่องสำคัญยิ่งเราจะพยายามเอาความรู้ต่างๆหลากหลายลงไปในรายการสถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามครับเชื่อแน่นอนครับความรักเนี่ยจะทำให้เยาวชนนั้นเกิดความเข้าใจความรักก็จะทำให้ครอบครัวเกิดความเข้าใจความรักยังเป็นเรื่องของโซเชียลมีเดียเกิดความเข้าใจระหว่างสังคมแล้วสามารถเป็นรากฐานที่ดีงามในการแข่งขันสู่สากลครับวันนี้นะครับรายการเก่งยกกำลังสามครับรายการสายนุ้นครับพาทุกท่านมาเจอบรรยากาศง่ายๆสบายๆของสวนสยามครับแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมอื่นๆที่นอกเหนือจากนี้ครับวันนี้ขอให้มีความสุขมากๆสำหรับวันเด็กแห่งชาติครับ